โอเคนะครับผมขั้นแรกเราจะมาไล่ เก็บตามซอกก่อนนะครับ บางๆชั้นแรก เราจะลงสองชั้นนะครับ สีจริงเมทัลลิก นี่นะครับ นี่ก็คือชั้นที่สองนะครับ ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเริ่มฉ่ำขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสีเครื่องใหม่ ส่วนสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสี สอง เค ซามูไรนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่ง เค แต่คุณภาพสูงกว่า แต่แลกเกอร์ที่เราเลือกใช้เป็นแลกเกอร์ สอง เค นะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีรองพื้นซามูไร แล้วก็สีดำเมทัลลิก ชั้นแรกที่เราลงไปก็จะเป็นรองพื้น ชั้นที่สองก็จะเป็นเมทัลลิก ชั้นสามก็จะเป็นแลกเกอร์ สอง เค ซามูไร เราจะไม่ได้ขับเจ้าเวฟฟี่ เจ็ดวันนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยครับ คือการขัดสี แต่ตอนขัดสีผมไม่ได้ถ่าย ผมก็จะให้ทุกคนดูตอนที่พ่นรองพื้นนี่ก็คือพ่นรองพื้นเรียบร้อยนะครับ ไหนๆก็ทำสีเครื่องใหม่แล้วก็เอาบังโซ่มาทำใหม่ ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนบังโซ่ เพราะว่านี่มันเป็นบังโซ่เดิมๆติดรถมา สิบเจ็ด ปี มันแข็งแรงทนทานกว่าที่เราซื้อตาม Shopee Lazada นะครับ ผมบอกให้เลย ผมก็เลยเอามาขัดสีทำใหม่ แข็งเครื่องนี่ แข็งเครื่องทำสีใหม่ นี่พ่นรองพื้น รองพื้นของซามูไรนะครับ มันจะออกแนว สีออกเทาๆเขียวๆ เหมือนสีรถถังนะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแข็งเครื่อง Honda เราลอกสีเสร็จแล้ว แล้วก็เราพ่นทับไปเลยใช้เวลาตากสองวัน แล้วก็ทำสีพักเท้าคนซ้อน ครอบสเตอร์ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์ก็ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนใหม่ เดิมๆทนอยู่แล้วครับ แค่มันเก่าขึ้นสนิม เพราะว่ารถมันสิบเจ็ดปีแล้ว ผมก็เลยว่าจะได้เอามาทำสีใหม่ดีกว่า ก็งบทั้งหมดนี้ก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับผม คือเราจะแกะออกมาหมดเลยน้ำมันอะไรนี่ ถามว่าทำไมต้องห่ออย่างดี เพราะว่าเดี๋ยวโซ่หาย เปล่าหรอกเดี๋ยวแมวฉี่ที่นี่แมวเยอะ โซ่มันเป็นโซ่บิ๊กไบค์ไง ไม่อยากให้ขึ้นสนิม เผื่อแมวมันจะมาขี่มาเล่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยนี่ครอบพลาสติกครอบหมดทุกอย่างแล้วครับ เราจะไม่ได้ขี่เจ็ดวันนะครับ
Day three.
วันนี้ก็ day สามนะครับ ช่วงบ่ายสามแดดกำลังดีนะครับ เก็บงานชิ้นนี้อีกรอบนึง เพื่อให้ทับรองพื้นที่พ่นไปของซามูไร นี่เก็บงานเก็บงาน แล้วก็ เก็บงานถังดำเมทัลลิกนะครับ ปกติมันจะเป็นดำเงา ไหนๆก็แก่แล้วก็เลยทำถังใหม่ให้เป็นดำเมทัลลิกสวยๆนะครับทุกคน แดดสามโมงร้อนมากนะครับ เหมาะที่จะทำสีนี่ก็แห้งนะครับ ตากไว้ เดี๋ยวจะลงแลกเกอร์แล้วนะ นี่แล้วก็ดู คันสตาร์ท คันเกียร์ เดี๋ยวจะลงแลกเกอร์อีกทีหนึ่งจะเงาขึ้นกว่านี้ ลงแลกเกอร์เนี่ยเพื่อกันเบนซินด้วยนะครับ แล้วก็กันรอยขีดข่วนได้เล็กน้อย
ตามหลักการที่เหมือน
พอทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ตากให้สีแดงแห้ง
Day four.
Day สี่แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาลงแลกเกอร์ สอง เค ซามูไรนะครับ มันจะมีสองหัวนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดหัวฝั่งนี้ครับ แล้วเราก็หน้าไปกับพื้นแล้วกดให้มันดังป๊อกเพื่อให้เรซินมาผสมกับ สีแลกเกอร์นะครับ แล้วเขย่า สักห้าถึงสิบนาทีได้ นี่อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรากดหัวดังป๊อกไปแล้วใช่ไหมเรซินมันจะไปผสมกับแลกเกอร์นะ และอีกอย่างคือต้องใช้ให้หมดภายใน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงงั้นเราจะเสียฟรีนะครับ เพราะว่ามันจะแห้ง
A few moments later.
นี่ มาฮอนด้านะครับพ่นแลกเกอร์แล้วเงาช่ำเลยครับ ก็ครอบครัด